Infinix Note 10 Pro คุ้มมากกับราคา 4,759 บาทครับ เชิญชมการแกะกล่องได้เลย สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ ผมสั่งซื้อนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ Infinix Note 10 Pro แรม 8 รอม 128 จิกนะครับ ผมสั่งซื้อในราคา 4,759 บาทนะครับ เลยผมได้รับเรียบร้อยผมสั่งวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ช่วงโปรโมชั่นดังนั้น เพื่อนๆก็ลองช่วงโปรโมชั่นดูครับ อาจจะมีโค้ดส่วนลดหรือว่าโค้ดต่างๆนะครับในการลด อันนี้ผมซื้อจาก Infinix Thailand Official เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์เลยครับ ผมซื้อมาใช้เอง ถ้าไม่ดีผมจะมารีวิวว่ามันเป็นไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียไงบ้าง ผมจะรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ แต่วันนี้ผมขอแกะกล่องก่อนนะ อย่างแรกผมแกะเลยนะครับ ในกล่องน่าจะไม่มีของแถมอะไรนะครับ ผมน่าจะมีแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะ นี่ครับ Shopee สีผมสั่งเป็นสีคล้ายๆสีรุ้งนะครับ นี่ครับ กล่องตรงด้านข้างกล่องจะเขียนว่า Note 10 Pro นะครับ ได้ Design Award ปี 2021 ด้วยนะครับ แรม 8 รอม 120 ผมว่าราคามันคุ้มค่าครับผมกับการที่เราเสียไปนะครับ ดังนั้นผมเลยลองใช้มา ผมไม่เคยใช้ Infinix นะครับผม อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ผมใช้นะครับ ก่อนหน้านี้สามารถจะซื้อให้หลานครับ แต่ตัวเองวันนี้ผมจะมาใช้ทดสอบเอง นี่ครับ ผมให้ดูก่อนว่าผมสั่งสีอะไร นี่เลยนะครับ สีที่ผมสั่งนะครับดูเบียร์นะครับ ผมจะขอแกะเลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง สเปคด้านหลังจะบอกนะครับว่าสเปคยังไงบ้าง Memory Card 128 GB RAM 8 นะครับ CPU นะครับ หรือว่า Processing นะครับ Helio G90T นะครับ Wi-Fi รองรับ 5G ด้วยนะครับ แต่ขึ้นรองรับแค่ 4G นะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ Android 11 มาจากกล่อง ขนาดจอ 6.95 นิ้วนะครับ แล้วก็จอ Full HD นะครับ เลย เป็นแบบ Infinity O Display นะครับ นี่ครับ เป็น Infinity O จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับ จอขนาด 90 เฮิรตซ์นะครับ จอแบบ refresh rate 90 เฮิรตซ์หรือว่า 90 เฟรม ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ที่แถมมากับกล่อง นี่เลย อันนี้นะเป็น ที่เราแกะกล่องมาจะเป็นแบบนี้เลยครับ สีนี้สวยมากเลยครับ ด้านหลังมันจะเป็นแบบว่ามันจะไม่แบบเป็นใสๆเหมือนบางยี่ห้อครับ มันจะเป็นแบบผิวแบบด้านๆเหมือนเราติดสติกเกอร์นะครับ ผมกันลายสวยมากนะครับ สีนี้ผม เวลาโดนแสงครับจะเป็นแบบนี้ นี่เลยเดี๋ยวผมขอแกะ อันนี้ออกเลยนะครับ นี่ โอ้สวยงามมากเลยครับ นะครับ ดูครับอันนี้เวลาโดนแสงครับ ผมจะพูดเรื่องตัว body ก่อนผมว่ามันสวยมากเลย จับครั้งแรกอันนี้ผมไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้นะนี่ไม่ได้อวยนะครับ คือ 4,000 กว่าบาท 4,700 นี่สีสันสวยงามมากเลย ดูครับ จัดองค์ประกอบได้สวยงามมากเลย layout การวางกล้องวางอะไรถือว่า Infinix ทำได้เป็นแบรนด์แบบ คล้ายๆ inter brand แบบผมว่าโอเคมากเลยครับ อันนี้จะสเปคนะครับ สเปคผมไม่พูดมากครับ เราหาอ่านรีวิวได้ ผมจะมาให้ดูใกล้ๆสีกัน สีสวยมากเลยครับ เวลาโดนแสงผมคิดผิด ผมไม่คิดเลยครับว่าผมจะซื้อสีนี้แต่ผมกดผิดครับ แต่สีนี้คือผมประทับใจมากครับ คิดไม่ สวยจริงครับ สีนี้ไม่ได้อวยครับโอ้โหสีสวยมากเลยครับ มันไม่ได้แบบ ว้าวเกินไปแต่มันเป็นสีที่พอดีพองามครับผม ดูนะครับในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับจะประกอบด้วยเข็มจิ้มซิมแล้วก็ตัว เคสครับ อันนี้เคสนะ อันนี้เป็น นี่แล้วก็มีฟิล์มกระจกนะครับ มาให้เราด้วยเดี๋ยวผมจะติดให้ดูเลยก็ได้ ฟิล์มกระจกนี่ ครับฟิล์มกระจกเดี๋ยวผมติดให้ดูด้วยนะ แล้วก็ หัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จขนาดกี่วัตต์ครับ เดี๋ยวผมให้ดู หัวชาร์จสูงสุดคือ 33 วัตต์นะ ถือว่าโอเคมากครับในการใช้ราคาแค่นี้ fast charge เดี๋ยวผมขอติดฟิล์มเลยนะครับ ขอติดฟิล์มเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะติดฟิล์มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู body ด้านข้างก่อนว่าเป็นไงบ้างอันนี้ ถือว่าแกะกล่องครั้งนี้ สวยงามครับ เดี๋ยวผมขอติดฟิล์มก่อนนะ วิธีการติดฟิล์มก็ไม่ยากครับ ผมมองว่ามันติดง่าย เราแค่ลอกนี้ออกเสร็จแล้วก็แปะครับผมนี่ มันจะมีเบอร์1ครับตรงนี้ ดูนะครับ นี่แล้วก็รีบติดเลยครับ ก่อนฝุ่นมันจะเข้า ถ้าติดเราติดไม่ตรงเราก็สามารถขยับนี่ครับ ขยับฟิล์มให้มันตรงกับตัวกล้องครับ สมมติฟิล์มไม่ตรงอีกเราก็ขยับครับ มันแกะง่ายอยู่ครับ บางทีผมอาจจะไม่ได้เซียนติดฟิล์มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันจะเบี้ยว ถ้ามันเบี้ยวแล้วก็ขยายให้มันตรงเลยครับ นี่เรียบร้อย ฟิล์มมันก็จะไล่อากาศอัตโนมัติของมันเองครับ ฟิล์มกระจกมันติดง่ายกว่านะครับ มันไม่เหมือนฟิล์มแบบ ถ้ามีฝุ่นเงี้ยแล้วก็ออกเลยครับ แต่ผมไม่ได้มาครับ ผมสั่งฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมติดไว้เฉยๆครับ เรียบร้อยครับ ติดฟิล์มครับ ไม่ยากครับผม แต่ฟิล์มมันอาจจะไม่เต็มจอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมติดฟิล์มกับนี่อาจจะไม่ อันนี้ด้านข้าง โอ้สีนี้สวยงามมากเลยครับ อันนี้รูหูฟัง 3.5 อันนี้เป็นพอร์ต USB Type C นะครับ อันนี้ปุ่ม สแกนเดี๋ยวขอเปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเช็คว่า Netflix ของเรา รองรับ L1 ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ คลิปนี้แกะกล่องก่อนนะ นี่ครับ อันนี้ body เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ดีนะมีฟิล์มกระจกมาให้ไม่ต้องให้เราซื้อใหม่ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ โหหน้าจอใหญ่เต็มตาดีจัง รองรับ Wi-Fi 5G ด้วยนะครับ เวลาเช็คเครื่องเราก็เช็คว่าหน้าจอมีจุดไว้จุดอะไรไหม แล้วก็เช็คกล้องว่ามีรอยอะไรไหม แล้วก็เช็คส่วนมาก ผมว่าโอ้สีสันหน้าจอคือ พูดตามความรู้สึกนะครับ ที่ผมเคยใช้พวกจอ ดีๆมาคุณภาพถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถ้าสกิน เดี๋ยวผมลองทัดดูนะ อันนี้ผมก็เพิ่งแกะกล่องพร้อมกันนะครับ หน้าจอผมว่าสีสันมันใช้ได้เลยครับ กับราคานี้ผมว่าโอเคมากเลย นี่เลย กล้อง เข้าเร็วด้วยคุ้ม interface UI interface ผมไม่เคยใช้ยี่ห้อนะ แต่รู้สึกว่ามันสวยครับ กล้องถือว่า ใช้งานได้โอเคครับ ผมชอบ UI จัง สีมันสวยดี มีด้านหมอนด้วยนะ หมอนมืดสีมืด นี่ครับ นี่เลย สีสันก็สวยงาม หน้าจอถือว่าสีสันสวยงามครับ อันนี้เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ สีสันมันก็ถือว่าสวยงามครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับผม อันนี้ถือว่าจอถือว่าสวยนะ อันนี้ผมพูดตามความรู้สึกผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ไม่สวยก็คือไม่สวย แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าสีมันสวยดีครับ สีจอ เดี๋ยวผมขอเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ แกะกล่องพอ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวเต็มๆหลังจากที่ผมใช้งานมานะ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้มันเต็มๆนะครับ วันนี้แกะกล่องกับราคา 4,759 บาท คุ้มมากเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ